จู่ๆแล้วก็จะเป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผล โดยที่ไม่ได้ทำเพียรสุดโต่งไม่ได้สลับเป็นสลัดตายมันง่ายขนาดนั้นเชียวเลยหลวงพ่อจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ ออกมาแล้วก็เป็นพระอรหันต์เอาละหอยกันหมดเฉลย หรือจะเอายังไง ดูพระพุทธเจ้าสิผู้เป็นบิดาผู้เป็นศาสดาดูสิ พระองค์ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนตั้ง6 ปีเต็ม กว่าที่จะโค่นในวิชา เผาตัณหาตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา อีกพวกเรามันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ หลวงพ่อจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์เนี่ยมีกี่พรรษาแล้วจะเป็นพระอรหันต์เป็นอย่างนั้นเหรอ ทำเพียรแค่นี้ เดินจงกรมก็กลัวเป็นกลัวตายนั่งก็กลัวเป็นกลัวตาย ยังจะว่าตัวเองเป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผล ทรงมรรคทรงผล แล้วพระพุทธเจ้าล่ะ ผู้เป็นศาสดาผู้เป็นบิดาเนี่ย พวกเราไปว่าที่ไหน ถ้าไม่ขนาดนั้นจะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง6 ปีเต็มพุทธเจ้าสลับเป็นสลัดตายสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน อัตตกิลมถานุโยค กว่าที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ หรือโมคคณะครูบาอาจารย์จะขาน ออกมาปุ๊บปั๊บเป็นพระอรหันต์แล้ว จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยแล้ว ไม่มีหรอกพระอรหันต์ที่จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยนั่น อย่าลืมว่าการทำสังคายนาแต่ละครั้งตั้งแต่องค์พระมหากัสสปะเถระเจ้า หลังพุทธปรินิพพาน มีแต่พระอรหันต์ล้วนนะ ไม่มีพระอรหันต์รูปใดหรอกที่จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย มีแต่พระอรหันต์นั่น ที่จับจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ทีนี้พระมหากัสสปะเถระเจ้าเห็นไหมล่ะ รักษาไว้หมด เดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่นจะประมาทพวกเราว่าศาสดาจากไปหลักธรรมหลักวินัยจางหายควันบุรี นี่พวกเราไม่ยอมฟังอีก ออกมาก็ทำลายศาสนาออกมาก็ทำลายศาสนา เมื่อก็ทางโลก จับจ่ายใช้สอยเงินทองมันก็ทางโลกขุดดินดาหญ้ามันก็ทางโลก แต่งตัวเลียนแบบฆราวาสเหมือนก็ทางโลกไปเลย เล่นหุ้นเล่นแชร์แส่หาผู้สาวเปย์ผู้สาวมันก็ทางโลกไปเลย ไอ้ผู้สุดท้ายเป็นไงลูกก็เห็นอยู่นั่น โอ้ศาสดาตัวเองนี่ขนาดไหนกว่าที่จะตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นมาได้ พระเมตตาขนาดไหน กับลูกกับหลานเชกเช่นพวกเรานี่ อีพวกเรามันอยู่ดีดินดีเกินไป ช่วงไหนที่ มีข่าวทางอะไรที่แรงๆออกมา ก็เกาะกระแสนั่น เพื่ออยากเรียนอยากดังมันก็แค่นั้น แค่เสอรหันต์แรงก็เกาะกระแสอรหันต์ บวชปั๊บก็เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ดูท่านพระอาจารย์เสถียรดิ ถูกมัดอยู่ในแพ ปล่อยไปตามกระแสน้ำตั้ง7 วัน 7 คืน ถ้าเป็นเราจะรอดไหมล่ะ ไม่ขี้ไม่เยี่ยวขี้ก็ขี้ใส่กระบงนั่นแหละเยี่ยวใส่กระบงนั่นแหละน้ำก็ไม่ได้กินอาหารก็ไม่ได้กิน ท่านรอดได้ยังไงตั้ง7 วัน ถูกมัดอยู่ใน ต้นไม้นั่นน่ะ ตั้ง7 วัน 7 คืนน้ำก็ไม่ได้ฉัน ทั้งงู ทั้งแมลงทั้งโอ้ยพวกเสือพวกช้างเต็มอยู่ รอดมาได้ยังไง อัตตกิลมถานุโยคไหม กว่าที่จะทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผลต้องระดับนั้น ไม่ใช่ว่า บวชปุ๊บปั๊บแล้วจะเป็นพระอรหันต์หมด เต็มโลกเต็มสงสารนี่พวกหิวแสงนี่ พวกตามกระแสโซเชียลมันก็อย่างนั้นเลย หลวงปู่ไม่เคยใช้อย่างนั้นหรอกโทรศัพท์หลวงปู่ไม่เคยมี ไม่สนใจนะ นี่ลูกขอแล้วขออีกนี่ ก็เห็นศาสนาก็เสื่อมไปเสื่อมไป หลักธรรมหลักวินัยก็จางหายไปเรื่อยจางหายไปเรื่อยๆลูกที่ดี ย่อมที่จะมีเลือดของผู้เป็นบิดาหลงเหลืออยู่บ้างหากไม่มากก็ตาม นั่นเราไม่สู้เพื่อใคร เราสู้เพื่อนี่ ให้คนเห็นว่านี่ลูกที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ พ่อเลิศพ่อประเสริฐ ลูกก็ต้องเลิศต้องประเสริฐไม่ใช่ว่าพ่อดีลูกเลว ทุกวันนี้ศาสนาพุทธเราในประเทศไทยนี่พ่อดีลูกเลว ออกมาก็เหมือนกับทำลายศาสนาเห็นไหมล่ะที่แยม เห็นไหมล่ะที่อาจเห็นไหมล่ะเจ้าฟ้าเจ้าคุณที่ล่วงไปล่วงไปนั่น เป็นเหมือนที่ หลวงปู่ได้พูดไว้ไหมพิจารณาเอา พระเจ้าประเทศที่โกศลพระสุบินนิมิตเห็นไหมล่ะ พระเจ้า ทรงพยากรณ์ไว้ ปลายพุทธศาสนาศาสนาของเราตถาคตจะเสื่อมลงไป พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระที่ทุศีลมีลูกมีเมีย เล่นหุ้นเล่นแชร์เล่นการพนัน เปรียบเสมือนอีกา พระผู้บวชใหม่พอรู้บุญรู้บาปอยู่บ้างเปรียบเสมือนหงทอง นั่นแหละที่พระเจ้าประเสนที่โกศล ทรงพระสุบินนิมิตเห็นฝูงหงทองห้อมล้อมอีกา สว่างไหมล่ะพวกเราเนี่ยหูตาสว่างไหม พอหลวงปู่พูดขึ้นก็ผิดหมดผิดหมด อีพวกเรานี่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวศาสนาเลยนะ เขาคิดว่าครูบาอาจารย์พาทำมาถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องนี่เอาอะไรเป็นเครื่องวัดถ้าไม่เอาหลักพระวินัยของพระเป็นเครื่องวัด นี่คือเหตุผลของหลวงปู่นะ ไม่ใช่ว่าเรานี่มาประมาทจากช่วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ใดๆนะ นี่ความเสื่อมของศาสนาเกิดขึ้นนี่ เราจะไม่ปรองดองสามัคคีกันเลย รวมตัวกันปกป้องพระพุทธศาสนาเหรอ หลวงปู่ก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ และเราอุบาสกอุบาสิกาด้วย อย่าปล่อยให้ครูบาอาจารย์ของตัวเองและเราตัวเองด้วยทำลายศาสนางั้นเลย หยุดซะหลวงปู่ว่าหยุดได้แล้ว หยุดทำชั่วในศาสนาได้แล้วหยุดเป็นมหาโจรปล้นศาสนาได้แล้วสมควรที่ยุติได้แล้ว ถ้าเป็นพระก็เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์จ้าถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์จ้า เลิกทำเครื่องรางของขลังขายซะ เลิกไปกราบพญาครุฑพญานาคซะ เลิกไปกราบพวกฤาษีชีไพรซะ เลิกไปกราบพวกภูตผีปีศาจซะ เลิกใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปซะ เลิกเล่นการพนันเล่นบ้องไฟซะล่องฟืนบ้องไฟซะ เลิกซะเลิกเทศแหล่เทศเสียงซะ เลิกจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมซะเลิกขุดดินดาหญ้าซะ ให้เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์พอไม่มันจะตายกันหรือไงพวกเรานี่ พอทำได้ไหมล่ะ ถึงพุทธกาลแล้วนะค่อนไปแล้วนี่ 2568 ปีแล้ว สมควรที่จะทำอะไรที่ดีๆให้กับตัวเองและให้กับพระพุทธศาสนาบางทีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองบางทีเดี๋ยวก็ตายเท่านั้น มันเอาเงินเอาทองไป ในปรโลกได้เหรอในโลกอื่นได้เหรอ เอาโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ไปโลกอื่นได้เหรอเอาโทรศัพท์แล้วแกไปโลกอื่นได้ด้วยเหรอนั่นพิจารณาดูที่ มันเอาเครื่องรางของขลัง ไปนิพพานนี่เลย แล้วเครื่องรางของขลังช่วยอะไรได้ไหมล่ะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไม่ใช่เหรอนี่หลักคำสอนของศาสนาเป็นแบบนี้ ไม่มีฤทธิ์เดชใดๆที่จะเหนือกรรมได้นั่น แม้แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์ เดชเหนือทั้งกามโลกรูปโลกเละรูปโลกพระองค์ก็ยังเหนือกรรมไม่ได้ แล้วจะว่าไง ไอ้พวกเราไม่ยอมฟัง แล้วศาสนาที่ดีๆเอาพวกเปรตพวกผีเข้ามาครอบงำเชีย ยังอวดอ้างว่าตัวเองเป็นพระอริยบุคคลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดูเอานะ ด่าหลวงปู่นี่ไม่ต้องด่าคนอื่นหรอก ด่าพระรูปนี้ด่าเลย แล้วก็คืนกลับไปหมดนั่นแหละ หลวงปู่ไม่รับ ทั้งการด่าและคำยกย่องสรรเสริญ หลวงปู่จะไปพระนิพพาน จึงปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ให้เสมอต้นเสมอปลายอยู่แบบนี้ นี่นะเราเคารพพระพุทธเจ้านี่เราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม